Star Ocean สี่ The Last Hope Edge Maverick Play Arts มือสอง ปอกดาบใส่หลังไม่ได้ จากที่ดูรีวิวของต่างประเทศมันไม่มี จอยใส่อยู่แล้วตอนแรกนึกว่าหัก แต่เดี๋ยวจะลองแก้ด้วยวิธีบ้านๆ พอดีมีสว่านมีดแกะสลักและไขควง ค่อยทำไปเรื่อยๆเจาะรูที่หลัง ตัว figure นิดหน่อย แต่ปลอกดาบจะเจาะจนทะลุเข้าไปใน ฟักดาบเลย ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นอันใหญ่ตัดให้พอดีและติดกาวร้อน เสร็จเรียบร้อยขอบคุณที่รับชม